พอดีได้ทิตหนึ่งเลยเอาพื้นเข่านี่ยังโมทันได้แล้วอ่าเน่ยลูกหลานเดอ้อนี่คนเดอ้อลูกหลานเป็นผู้เฮ็ดมาถ่ายเอาวาัชด้อ,อัดนี่ยมวยไงเนี่โมทันได้อัดทำอัดเต่านี่นี่ก็ยังค้นมาใส่อยู่พื้นเหนเป็นรถมาเนี่ยก็ยังโมพ่อ บอลเต็มพื้นเลยเด้อเนี่เด้ออันนี้ทีได้เฮ็ดเอาลงเอาล่งเตาเพื่อนี่ความแข็งแห้งโมไดลว่าวได้เนี่เป็นักล่งพนลงเดี๋ยวอาลงไปเฮ็ดเตาเตานีห่หรือว่าทีได้เอาลงใส่นี่ยทได้เฮ็ดนี่ประมาณมาทิปรถละคนพาใจเนี่ยทิปรถไทยได้เลยม่เป็นรถแนวอื่นไดยเออแบบแบนลงนี่ยตรงนี้จะตัวใหญ่เนี่ย อันนี้เมนวิธีการเอ็ทานเนาะบัิสิ้สิภาเขาปนในไน่าน่เตาของเขม,มันใหญ่บนใดเนาะโอเต้าไี่ใหญ่ได้นี่โอ้โอ้มันเป็นหน่อยได้นี่ยกานเท็ดแบบนี้นเล่ยเขามาืา พื้นนี่เขาไปกล้องไว้แนแล้วนี่อยู่ในในอีคนเขาไปโมเมนต์เจ้าของดอกว่าลูกหลานมาแล้วคนเขามาเนาะปวดป้าโทษเต็มอยู่นะมนนี่ขุนน้ำมันอีกแต่พื้นล่ำแบบไหนตูงใหญ่ได้พี่น้องปวดเพื่อกชได้นี่ก็บรง่ายสูงๆปวนเลยพิษเต่าใหญ่ เต้า oh. นี่กว้างขนาดเลยศเลยนี่มีประมาณอยู่อ่าประมาณอยู่หาเมตรบนทุนทั้งกว้างทั้งสูงนี่ประมาณอยู่สามเมตรสูงความสูงอันนี้ทั้งกว้างเลิศเลยเนี่ยอันนี้ท่งออกนะโมเมนต์ท่งกว้างนึก นี่ทางออกเลยโอ้โหปวดนิสิพาออกไปแล้วบา้านออกไปก่อนทีนี้ผู้คนก็นดิคนพืน้นวันธรรมดาได้เนี่ยผูกพื้นนี่นก็ยังเต็มอยู่วันงงนีน้ิสิพาเล่อบงเต่าใหญ่เนาะสิเิละอออบนี่แล้วหนี่ยใหญ่ขนาดเลย พื้นก็ไม่ถึงเตะพื้นใหญ่ๆด้ยนี่โอ้โหหมดยง่ายอันนี้เมนพื้นอ่ว่ิวาบอลเขาเจา้าดุดโนบอลเขาเจ้าดุดแล้วเขาเจา้าปลูกมันต้นออแล้วก็ได้ไปตัดเอามาเห็ดเต่า อนี่โมเมนต์โมเมนต์น่วยเดียวได้เต่ามีหดซองน่วยเหมือนก็หน่วยนั่นนี่ผุนนี่ผุนอยู่ย,ยานนี่แหละแมนบนทอควันเนาะทอควันออกมาเอออันนี้เพิ่เอ,อื่นว่าเต่าโอ๊บ น,นี้เราบอจูดหลังจากนั้นแล้วเขาก็อัดอยู่ฟังนั้นเนาะอัดอยู่ฟังน้ะแล้วมาจูดอยู่ฟังนี่เด้บอจูดเนี้ย,ด,ยดังไฟจะหนีได้หมดังไฟจะหนีได้จูดเพื่อสม่ก็บองง่ายเนาะแต่ว่าหู้ปล่อยไฟของนี้มีหลายหู้สามส์่ีหู้นี่หละซีหู้หาหู้ตัวนี้ก็แมน ีเป็นฮู้คือคือคือผู้นกนคือผู้นูเนาะนี่คก็ฮู้คือกันนีู่้ปล่อยควันนกแต่เมื่อนันมาหอนมันนี่ยพาทธูไใ้พอดีได้ทิศหนึ่งเลยเอาพื้นเขาเนี่ยโมทันได้แล้วอ่าเนี่ลูกล้านเด้อนี่ยคนเด้อลูกล้านเป็นผู้เห็ด มาไทายเอาวสิได้อัดนี่โมง,ง่ายเนี่มูท่านเนี่ยอัดฉ่ำอัดเต่าเนี่ยมีก็ยังค้นมาใส่อยู่พื้นผน,นเป็นรถมาเนี่ยก็ยังโม่พ่อนี่เมนบอลปอยควันเนาะนี่เลยเนี่บอลหู้ปล่อยควันเด้อะนี่ยสำหรับปล่อยควันออกมาในเต่าเนี่ย อยู่ท่องตัวนี้กับมีหฮู้เอนี่นีกับมีหฮู้หู้สำหรับปล่อยฟัน้นยังม,มันทันแล้วทาแล้วเลยจะได้จูดนี่เนาะ ได้หูบนสิจูดนี่นี่ยิงสิจูดอยู่นเนี่ยเออบนไม่ก็ดีแต่ที่บ้านเลยบนลูกบนร้านเห็ดเนี่ยเห็ดเตาเห็ดเตาไหว้ขายเห็ดพระได้ทานดังไฟพระได้ขายชูท่องตลา,าด